ดีดามาตลอดจนกระทั่งนาทีสุดท้าย
อือหือ
แต่ขอโทษนะคะถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูและอยากจะดู
อ่าฮะ
ปิดหูตัวเองอยู่นี้ค่ะก็คือ
สปอยสปอย
คนเนี้ยที่เป็นคนที่ดูจะกลัวน้อยที่สุดอะเปรียบเทียบกับภรรยาของเขาซึ่งดูตกใจตลอดเวลาเฮ้ยมันจะมาไหมมันจะมาไหมอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
กลับกลายเป็นว่ากินยาฆ่าตัวตาย
อุ้ยเหรอ
ใช่คือสุดท้ายแล้วเป็นคนที่ขลาดที่สุดคนที่มองโลกเป็นความเป็นจริงมากที่สุดแต่หนีแบบฉับพลันที่สุดแล้วคนที่แบบว่ากลัวมาตลอดกลับกลายเป็นแบบว่า
อืม อ่าฮะ อือหือ
เป็น
รอด
ไม่รอดค่ะทุกคนตายหมดแต่ว่า
อ่ะ
เอ้า
เอา
ไม่
โอ้โหอารมณ์เสีย
โอ้เรียบร้อย
ว่าจะไปพันทิปพรุ่งนี้ซะหน่อย ซื้อแผ่นก๊อปด้วย
<laughs> ไม
เต็ง่เลยอ่ะ
คือประเด็นอ่ะมันอย่างที่บอกว่าประเด็นมันไม่ได้บอกว่า
อือหือ
ประเด็นในจุดสำคัญที่สุดมันไม่ใช่เนื้อหาว่าใครตายหรือไม่ตายหรือรอดหรือไม่รอดแต่มันเกี่ยวกับว่าแต่ละคนน่ะเขาปฏิบัติยังไง
อ่าฮะ
แล้วคนหนึ่งที่เขาเป็นโรคซึมเศร้าอะค่ะ
อืม ครับผม
ซึมเศร้ามาตลอดมีคนด่ามาตลอดว่าอีนี่บ้าอีนี่บ้าอีนี่บ้าแต่ว่าความจริงแล้วว่าเป็นคนที่รู้เรื่องมาตลอดและรู้ว่ามันกำลังจะเกิดขึ้น
อ่าฮะ อ๋อ
และตอนสุดท้ายเนี่ยเขาเป็นคนที่สงบที่สุด
ครับ
ในขณะที่ดาวมันกำลังพุ่งชนคือเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรอีกแล้ว
อืมนะฮะนี่ก็คือภาพยนตร์เรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งฮะด็อกวิล
ด็อกวิวอันนี้เราชอบเหมือนกันค่ะ
ใช่ใช่ผมชอบเหมือนกันจริงๆคุณผู้ชมหลายๆคนก็ชอบเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นิโคลคิดแมนนะ
ใช่ค่ะเฮ้ยเดี๋ยวจะเอาให้ดูคอยดูนะต้องดู
ใช่ไหม ฮะ
อ่า
นะ
โทนี่ดูหรือยังฮะ
ยังเลยครับ
ห้ามแซวนะ ต้องกันไว้ก่อนด็อกวิวค่ะ
ด็อกวิลเป็นยังไงครับ
เออเป็นหนังที่โซไปซื้อมาดูเพราะว่าเป็นผู้กำกับคนเดียวกับเรื่องที่โซพูดถึงเมื่อกี้นี้
อ๋อซื้อแผ่นแท้หรือเปล่าฮะ
ก็ แผ่นแท้ค่ะ
โอ้ดีมากเลย
ค่ะก็
บิดว่าบิด
อะไรนะไม่บิดไม่บิดไม่โหลดบิด ไม่โหลดบิด
เราบีบไปดูหนังอย่างอื่นเนาะ
โหลดบิดเอาไว้อย่างอื่นนี่มันหาไม่ได้นะโหลด
เอาโอเคโอเค
โอเค ก็นั่นแหละก็เป็นหนังที่ผู้กำกับคนเดียวกันเราก็อยากรู้ว่าเอ๊ะมันเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรจะเป็นแนวเดียวกันหรือเปล่าก็นิโคลคิดแมนค่ะเป็นคนแสดง
อือฮึ ครับ
พูดถึงเรื่องคนเหมือนกัน
ครับ
แต่เป็นคราวนี้เป็นคนที่เราสามารถพบเจอได้ตามทั่วไปแม้แต่ในทุกวันที่เราอยู่
ใช่ คือในหนังเรื่องนี้เนี่ยจะไม่มีกำแพง
จริง
ไม่มีกำแพงจริงๆนะ
ๆไม่มี setting ค่ะ
ไม่มีฉากคือเหมือนเป็นละครเวที
เท่มากทุกอย่างเล่นบนเวทีแล้วขีดด้วยชอล์ก
อ่า ใช่
แล้วสมมุติเอาแล้วบอกว่าสมมติว่าตรงเนี้ยเป็นต้นไม้ยมมันเขียนว่าต้นไม้ยม
อือฮึ ใช่ อือฮึเขียนซื่อๆอย่างนี้เลยนะ
อ๋อ
แต่ดูเขาเล่นจนเราเชื่อ
ฮะ ใช่ครับ
เขาเล่นจนเรา
เปิดประตูเปิดประตูอะไรเงี้ยไม่มีประตูจริงๆนะฮะแล้วก็สะท้อนเรื่องราวออกมา
เนี่ย ใช่
เออ
ชอบอะไรในด็อกวิว
ด็อกวิว
ชอบความจริงที่มันบอกมากคือมันเป็นเรื่องจริงมากเลยค่ะสิ่งที่เขาพูดเกี่ยวกับคนเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อือฮึ
อ่าบอกตอนจบด้วยดิ
บทสรุป อันนี้บอกไม่ได้เลยอ่ะ อันนี้ไม่ได้อันนี้ต้องดู
<laughs> โอ้ถ้าบอกนี่โกรธเลยอ่ะ
อันนี้บอกนี่โกรธเลยต้องดูแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องเดียวที่จะบอกที่จะเชียร์ไปดูได้คือไอ้เรื่องฉากที่แปลกประหลาดของเขาอ่ะมัน
อือฮึอือฮึ
แปลกมากเขาเล่นอยู่บนเวทีอย่างที่บอกแล้วทุกอย่างขีดด้วยชอล์กแล้วก็มีเก้าอี้ก็อะไรมาตั้งค่ะตอนแรกเราจะมองว่าเฮ้ยทำไม ทำไมถ่ายทำแบบเนี้ยทำไมถึงเดี๋ยวมันไม่มี
อืม โอ้ผมคิดเหมือนกันผมคิดอย่างนี้เลยนะว่าเฮ้ยทำไมเอานิโคลคิดแมนผมมาทำแบบนี้เนี่ย
เอาจริงเหรอ
เออผมคิดว่าแบบทำไมใจร้ายจังเอามาแบบ
โอ้
production แบบไม่ลงทุนเลยอ่ะ
ใช่มาสมมุติเอาเองแต่สุดท้ายแล้วเป็นไง
แต่พอดูไปสัก5 นาทีเนี่ยเฮ้ยเรื่องนี้ดีว่ะ
และลืมไปเลยค่ะว่า
เรื่องนี้ชอบอ่า
ลืมไปเลยว่าไม่มีกำแพง
ใช่ลืมมาเลยเขาทุกคนนักแสดงดีมากแสดงดีมากแต่แล้วเรื่องนี้มี
จริง
behind the scene นิดนึงฮะ
อืม
ถ้าใครที่ซื้อในรูปแบบ DVD นะ
ยังไม่ได้ดู behind the scene เลยอ่ะ
มันจะมีบอกเราจะมีสัมภาษณ์นักแสดงทุกคน
เออ
นักแสดงทุกคนเกลียดผู้กำกับหมดเลย
เอาเหรอคะ
จริงนะ
จริงผมใจร้ายมาก
ทำไมอ่ะ อ๋อพูดกับเขา
บท อะไรต่อมีอะไรอย่างเงี้ยมันโหดมากบทมันโหดร้ายมากนะฮะอืม
โหดโหดโหดจริงๆโหดร้าย
อ๋อ
พูดกับเขาเป็นโรคซึมเศร้าด้วยนี่ใช่ไหม
อืม
เขาเลยเอามาสร้างหนังเรื่องเมลานโคเลีย
ใช่ก็อีกเรื่องหนึ่งจริงๆมีอีกหลายหลายเรื่องที่เขากำกับนะฮะก็เป็นหนัง่
ที่ ใช
จะเป็นหนังแนวแนวหน่อยจะเป็นหนังที่อาจจะดูยากหน่อยอะไรเงี้ยอืม
ถ้าเกิดมีเวลาแล้วรู้สึกว่าอยากลองดูว่า ถ้าเราไม่ถอดใจซะก่อน หนูว่ามันเป็นเรื่องที่ควรดูนะ
ใช่ใช่ใช่ทั้งสองเรื่องเลยนะ
จริงๆจริง
มันได้จะได้มุมมองได้แง่คิดอะไรต่อมีอะไร
จริงจริงจริง
อ่ะอันนี้ก็คือภาพยนตร์ในดวงใจของทั้งสองคนนะฮะนะก็เดี๋ยวมาที่ภาพยนตร์ที่กำลัง อยู่ในโรงภาพยนตร์กันบ้างดีกว่านะที่ทั้งสองคนกำลังแสดงอยู่นะฮะภาพยนตร์เรื่องสคสสวีตี้
ๆได้ ค่ะ
อ่า ปรับบรรยากาศกันบ้าง
ได้ได้ได้
นะช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้ต้องส่งความสุขด้วยสคสสวีตี้ภาพยนตร์เรื่องนี้รับบทเป็นใครครับ
ครับ
เออเป็นเง็กค่ะเป็นผู้หญิง เง็กเง็กหงิกเก๊กซิมค่ะงี่เง่าขี้งอนขี้ว่าขี้ด่าขี้โทษคนอื่นไม่น่ารักค่ะ
โอ้ขอบคุณครับเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้แล้ว <laughs> เหลืออะไรดีมั้งเนี่ย
<laughs> ไม่น่าคบ ไม่มีดีเลย
อ๋อ
นี่เป็นหนังของคนนิสัยไม่ดี
อ๋อเหรอครับ
ใช่ใช่แต่ว่าคนนิสัยไม่ดีก็มีสิทธิ์จะมีความรักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีวิธีการเรียกร้องความรักไม่เหมือนกันคนแต่ละคน
อืม อ๋อ
ที่เหลือจะให้ พูดบอกก่อนว่าเล่นกับใครคือเล่นกับพี่โทนี่แล้วก็พี่ว่านค่ะก็เป็นแก๊งเพื่อนสนิทกันแต่ที่เหลือจะให้พี่โทนี่พูดเลยนะหมูพูดเยอะละ
อืมอืมอืม อ่า
ให้เล่าต่อเลยกำลัง
พี่โทนี่พี่โทนี่
ไม่เอา
เพลินเลยอ่ะ
พี่โทนี่รับบทเป็นใครฮะ
ไม่เอา
กำลังเคิมเลยอะ
เดี๋ยวเขาชอบเปลี่ยนเป็นคนดูอ่ะไม่เอา
โอเคครับผมเล่นเป็นอุ่นครับอุ่นก็คือเป็น
ครับผม
ชื่อถึงให้ไหมคะ
เพื่อนเป็นเพื่อนของคนนี้แล้วก็คนนั้นครับผม
โอ้ดีมากเลยครับ ครับ คนนี้แล้วก็คนนั้นคนนี้แล้วก็คือว่านอีกคน
นานเว้นไว้
อ่าว่านครับแล้วก็
หนึ่ง
คืออุ่นเนี่ยจะมีความเป็นเพื่อนสูงมาก
ครับ
แล้วก็ชอบคิดแต่เรื่องคนอื่นจนลืมคิดเรื่องของตัวเอง
อืม อ
ยอืมบอกว่าอุ่นเนี่ยเป็น
ม
character ที่เป็นคนที่ ไม่ดีน้อยที่สุดละ
อืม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 
ก็คือคนอื่นคนไม่ดีจะเยอะมากในเรื่องนี้
อืม
อืมบอกเรื่องไม่ดีบ้างบอกแต่เรื่องดีไปแล้วบอกเรื่องไม่ดีตัวเองบ้างเร็วๆ
เรื่องไม่ดีเหรอเรื่องไม่ดีเอะ
<laughs> นิสัยไม่ดีของตัวเองคืออะไรเอ๊ะเร็ว
ก็คือเป็นคนที่จะไม่ด่าแต่จะชงให้เพื่อนด่า
<laughs> คอยเสียม
เออ เสียมเสียมเป็นคนเสียม
ๆหนักเลยค่ะ
โอ้นี่ตัวเสียมนี่เองนะโอ้เสียมนี่หนักกว่าด่าคนอื่นเขาอีกนะ
ตัวเสียมตัวเสียม เอาเหรอ
ร่วมงานกับพี่ยอดรู้สึกไงฮะ
อันนี้เป็นครั้งที่สองนะครับแต่ครั้งแรกที่ร่วมงานก็เหมือนว่าได้
ครับ
ร่วมกันนิดหน่อยนิดหน่อย
ครั้งแรกนี่สุดเขต
สุดเขตครับ
ที่เล่นเป็นนักร้อง
ครับ
ดูโอใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ชื่อดัง
ครับ
ก็คือตอนนั้นคือเราไปแค่2คิวเองอ่ะ
อืม
ถือเดียว
อืมครับเอาเชิญเลยฮะ
มาสิงพี่เขาเลย
ฮะ ก็ ไปกันคือถ่ายกันน้อยมากแต่
ครับ
ตลกตลอดเวลาขำพี่ตุ๊กกี้ขำทุกคน
ตุ๊กกี้อ่ะ
คือแบบแค่ซีนเดียว
อืม
ถ่ายเป็น80 เทคอะไรอย่างเงี้ยฮะเออ
อืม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 
<laughs> แล้วตลกมาก
แล้วพอมาถึงเรื่องนี้ปุ๊บ
เป็นไงฮะ
โอ้โห
โหเรื่องนี้นักแสดงเยอะมาก
เยอะมากครับแล้วก็แต่ว่าเราก็จะเข้าฉากกันแค่ไม่กี่คนประมาณนี้ก็จะ
อืม อ๋อเหรอฮะ อืม
แวะเวียนไปเจอกันบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมครับครับอืม
ก็ จะบอกว่าหนังพี่ยอดเนี่ยเป็นหนังที่ถ่ายง่ายที่สุด
ทำไมอ่ะ
เท่าที่เคยมีมา
หนังของเขานี่100 ล้านทุกเรื่องนะครับ
โอ้โห บทไม่ต้องอ่านครับเอาง่ายๆจริง
เหรอ
ไม่อ่านเองอะสิ
<laughs>
แต่เอ้ย
หน้าเซตอย่างเดียวครับเพราะ
อืม
ซ้อมเน้นซ้อม
อ่านไปยังไงก็ตามเนี่ย
อิมพอไว้เยอะ
พี่ยอดเขาเปลี่ยนถึงเวลาเขายื่นให้ใหม่เปลี่ยนมาตอนอ่านมาหน้าเดียวเปลี่ยนมาให้สี่หน้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ว่า
อืม
ที่เปลี่ยนไม่ใช่เพราะอะไรนะเพราะนักแสดงเองนะ
<laughs> ทำไมนักแสดง
นี่นักแสดงคนนี้เนี่ย
ไม่ หนูก็มีไปทำกันบ้านของหนูมาแต่ว่าอย่างเช่นเหมือนกับถ้าเกิดพี่โทนี่พูดอะไรที่แบบว่าพี่ยอดชอบขึ้นมาหรือพี่ว่านพูดอะไรที่พี่ยอดชอบขึ้นมาซึ่งก็จะมีคนที่เป็นตัวพ่นอยู่อะค่ะ
อืม
คนอย่างพี่ว่านหรือพี่ตุ๊กกี้หรือว่าพี่โก้อะไรเงี้ยจะเป็นคนที่
อืม
อยู่ดีมีอะไรโผล่ขึ้นมาเสมอและบทก็จะเปลี่ยนไปโดยปริยาย
เออ
อืมอืม
อะไรเงี้ยแต่อย่างที่บอกว่าการถ่ายทำกับหนังพี่ยอดเนี่ยมันง่ายถามว่าง่ายไหมคือพูดตามตรงไม่ยุ่งยาก
อืม
ไม่ยุ่งยาก จริงๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรื่องยากเขาทำมาหมดแล้ว
อืมเขาเหลือแต่เรื่องง่ายๆให้เราทำ
ใช่เขาวางแผนมาหมดแล้วค่ะก่อนที่จะถึงจุดที่มาถ่ายได้และทุกอย่างเลยลงตัว
อ๋อ อืม อ่าอย่างนี้ต้องถามพล็อตเรื่องหน่อยสกสสวิตตี้พล็อตเรื่องเป็นไงครับ
อืม
มันหน้าที่แล้วลูก
จะให้เล่าตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะ
เอาไม่ต้องครับเอาแค่ย่อๆสั้นๆก็พอเรื่องเกี่ยวกับอะไร
อย่า เดี๋ยวรู้
มันเป็นเรื่องคือตรงชื่อเลยครับคือเป็นเรื่องของความรักแบบหวานหวานแบบหวานมากอ่ะคือพี่ยอดยังบอกเลยว่าเป็น
ครับ อืม อืม หวานเจี๊ยบ
คือเขาไม่เคยทำหนังหวานอะไรขนาดนี้มาก่อน
หวานขนาดนี้
อืมอืมอืม
ฮะก็จะเป็นเรื่องของความรักอย่างที่ยิปซียิปโซ
ครับ
อย่างที่ยิปโซบอกนะฮะว่า เป็นความรักของคนที่นิสัยไม่ดี
ครับ
ของแต่ละคู่แต่ละคู่มาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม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 นะก็ใครคู่ไหนอะไรยังไงก็ต้องไปใจเย็นนะใครคู่ไหนอะไรยังไงก็ต้องไปติดตาม
ค่ะ รอบสองแล้วนะ
ในโรงภาพยนตร์ดูนะฮะก็
เสียงดัง
เข้าในช่วงปีใหม่นี้นั่นแหละนะครับแล้วจะมีเป็นรู้สึกจะเป็นอะไรนะฮะวาเลนไทน์ด้วย
วาเลนไทน์สวีตี้
ความจริงอันนี้สนุกหนักเลยอะ
ด้วยเหมือนกัน อืม
อยู่คนไทยเราอยู่คนไทยไม่พูด
มันเหมือนเป็น part หนึ่ง
อ๋อ
part สองนะฮะ
วาเลนไทน์เนี่ยสนุกยิ่งกว่า
สกส
สกส
ถ้าคือแต่ต้องดูสกสก่อนถูกไหม
ชงกันแล้วเริ่มชงกันแล้ว สกสสนุกมากค่ะแล้ววันไทน์ก็สนุกมากค่ะ
โอ้โหนะฮะอ่ะเดี๋ยวให้
ใช่ค่ะ
ยิปโซฝากกับภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยฮะ
คิดอยู่จะยิปซีแล้วตอนนี้
จะยิปซีอยู่แล้วเนี่ยโอ้หน้าเหมือนกันด้วย
ไม่เหมือนไม่ใช่ฝาแฝดนะคะขอ ร้องจริงติดเชื้อ
ผมไม่คิดว่าฝาแฝดเลยนะเอาไม่ใช่ฝาแฝดเหรอ
ไม่ใช่ คิดกันเอง
ใครเป็นพี่
หนูเป็นน้องแต่หนูเหมือนพี่
หนูเป็นน้อง
เหรอ ครับพี่ก็ไม่ใช่น้องยิปโซครับ
โอ้แย่ละ ฝากหนังเดี๋ยวเถอะฝากหนังก็สคส Sweetie Valentine Sweetie นะคะก็จะเป็นหนังส่งความสุขหวานๆของพี่ยอดนะคะพี่ยอดอย่างที่บอกไม่เคยทำหนังหวานขนาดนี้มาก่อนปกติแล้วจะขำนำ
ครับ
ขำนำมีเรื่องรักตามนะคะแต่ว่านี่คือหวานนำขำตามก็
comedy นำ
ไม่มีเหตุผลให้นะว่าทำไมถึงต้องไปดูหนังเรื่องนี้คือมันไม่จำเป็นต้องไปดูหรอกค่ะแต่อยากให้ดูอะ
อืม
มีผล
อ่ะให้โทนี่จัดเหตุผลมาหน่อยฮะ
มี สังเกตนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยจะมีนักแสดงเยอะมาก
ครับ ใช่ครับ
ใช่
คิดดูกี่คนอ่ะมีเป้
11
ไล่ให้ฟังเลยดีกว่ามีเป้มีว่าน
เป้
แดนพี่แดน
แดนเอาผู้ชายก่อนนะแดน
บีม
พี่บีม
บีมพี่โก้
โกติ
ผม
อือฮึ
ฝั่งผู้หญิงก็มียิปซี
ยิปโซด้วยอ่า
ยิปโซ ยิปโซก็มา
อืม
มีสายป่าน
โอ้ยโมโห
มี ใครอีกนะแพตตี้
อาร์ตี้
มีพี่จ๋า
ค่ะ
อืม
ค่ะครบแล้วค่ะ
ครบละ
ถ้าไม่ถึง100 ล้านเนี่ยผมว่าพี่จอร์จเจ๊งนะครับพี่ยอดเจ๊งนะครับ
พี่จอร์จเอง
ครับนะ
นักแสดงเยอะขนาดนี้นะ
มันต้องร้อยละ
ใช่
ฮะ
จ่ายค่าจ่าย
ก็จัดเต็มกันมากเลยทีเดียว
ต้อง100 ล้านแล้วครับคือยังไงก็ช่วยเข้าไปดูกันนะครับปีใหม่นี้ถ้าเกิดใครว่างไม่มีอะไรทำก็
ครับผม
สงสารพี่ยอดเถอะ
หา สงสารพี่ยอดหน่อยนะฮะเข้าไปดูกันเยอะๆครับ
เอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณนักแสดงทั้งสองท่านด้วยนะครับมาร่วมพูดคุยกันนะครับขอบคุณนะครับนะครับสวัสดี
ครับ
ขอบคุณมาก
ครับ
นะครับ
ค่ะ
เอาละครับเดี๋ยว
ขอบคุณมาก
นี่นะฮะ1 2ใน13ใช่ไหม
11ค่ะ 11 ค่ะ
11นะ 2 ใน11นะฮะนักแสดงนำจากภาพยนตร์เรื่องสคสสวิตตี้นะฮะเดี๋ยวช่วงนี้เราเบรกกันครู่หนึ่งช่วงหน้ามาว่ากันต่อใน Movie Trend ครับ
อืม